ให้ตายสิ ฉันละไม่ชอบชื่อใหม่ที่เธอตั้งให้เลยนะ เอางี้ไหมล่ะ เรียกว่าเครื่องแบบเดิมก็ได้นะ ฉันไม่ติดอะไร การที่อาศัยอยู่บนโลกและใช้ชื่อและหน้าของคนอื่นน่ะ เรามองว่าน่าสมเพช ชื่อน่ะไม่สำคัญหรอก แถมร่างกายนี่ก็เป็นแค่เพียงภาชนะ ยกตัวอย่างอย่างปราสาทนี่ เดิมทีก็เคยเป็นชื่อของฉันเหมือนกัน เพราะงั้นช่างมันเถอะ เริ่มพากสักทีเถอะ อย่างแกน่ะมันก็แค่ปรสิตที่อาศัยร่างของคนอื่น เอาร่างกายของเคอคืนมานะเยปีศาจ ท่านไปจีนี่ช่างโหดร้ายจังเลยนะ นี่ท่านไม่เหลือไมตรีของพวกเราในอดีตเลยงั้นเหรอ แต่เธอก็พูดถูกหนึ่งอย่างนะว่าเราน่ะเป็นปีศาจ แน่นอนว่าปีศาจนั้นเจ้าเล่ห์ เธอก็คงจะรู้ดีสินะ ดูอย่างเขานี่สิ หากว่าเรากินเธอเข้าไป เราก็จะสามารถไปรักติดเวอร์ได้สินะ คิดจะกินฉันงั้นเหรอ แหม ใจร้ายจังเลยนะคะ ความเป็นเทพในตัวเธอนั้นมันน้อยเกินไป แถมสายเลือดนั่นอีก เบาบางเกินไปแล้ว อย่าว่าแต่เทพเลย เทียบกับบรรพบุรุษเผ่าเลือดของเธอในอดีตยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะมองยังไง เธอก็ชนะฉันในตอนนี้ไม่ได้หรอก จะรู้ได้ยังไงถ้ายังไม่ลอง ดูเหมือนจะกินของน่าสนใจเข้าไปอยู่นี่ ไม่สนเวทโล่ป้องกันเลยงั้นเหรอ ถ้างั้นก็ลองอย่างอื่น ถ้าทำให้จุดบอดหายไปก็สิ้นเรื่อง รู้สึกว่าเจ้าท่านั้นจะรุนแรงน่าดูเลยนะ การต่อสู้น่ะไม่เหมือนกับสุ่มกาชาหรอกนะ อย่างเธอน่ะไม่มีทางโจมตีฉันโดนหรอก ถ้าโจมตีแบบมั่วๆแบบนี้ ว่างเหลือเกินนะที่มาจับผิดฉันแบบนี้น่ะ เปล่าสักหน่อย ฉันแค่ไม่ชอบการต่อสู้ของเธอน่ะ หนวกหู เอานี่ไปกินซะ นี่เธอเสียสติไปแล้วงั้นเหรอ เกิดใช้เจ้านั่นพลังเวทของเธอได้หมดไปแน่ อ่ะ ตอนนี้ไพ่ของเราเองก็เหลือเพียงแค่3ใบเท่านั้น พลังทำลายของมันน้อยกว่า 30% ซะอีก แต่ว่าเราน่ะไม่มีทางเลือกแล้ว